สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาเรียนในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนนะครับ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับ เรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ในสัปดาห์แรกนะครับที่เราเรียนไปนะครับก็คือเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่2นะครับ เราจะเรียนเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ต แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะครับ ในเรื่องการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ครูจะทบทวนบทเรียนนะครับ ในสัปดาห์แรกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ในสัปดาห์ที่1นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรครับนักเรียนจำได้ไหมครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนกันก่อนนะครับคำศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้นะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับนักเรียนคำศัพท์ที่1 Computer Network นะครับ หมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์คำศัพท์ที่2 Electronic Mail หมายถึงไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือว่าอีเมลนั่นเองนะครับคำศัพท์ที่3 Internet นะครับ หมายถึงอินเทอร์เน็ต Search หมายถึงค้นหาข้อมูล Social Network หมายถึงเครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับ ซึ่ง Social Network ในที่นี้นะครับ ก็จะมี Facebook Line Instagram YouTube Email นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์หมายถึงอะไรนะครับ หมายถึงการนำคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับ หลาย ๆ เครื่อง และอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับ มาเชื่อมต่อกันมากกว่า 1 เครื่องนะครับ เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่โรงเรียนของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเป็นการเอาคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับ มาเชื่อมต่อกันมากกว่า 1 เครื่องนั่นเองนะครับทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับสำรองข้อมูลรวมถึงการติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเองนะครับคอมพิวเตอร์จะสามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ นักเรียนจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับในการติดต่อสื่อสารนะครับ อุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับ2แท็บเล็ตนะครับ3คอมพิวเตอร์4โน้ตบุ๊ก5โทรทัศน์6กล้องดิจิทัลนั่นเองนะครับ ที่มาสเตอร์ยกตัวอย่างมานะครับ นี่ก็คือเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้นั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูบริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ บริการบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้างนะครับ บริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ1นะครับ บริการของ Google นะครับ เป็นลักษณะของเว็บไซต์ที่ให้บริการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ บริการ YouTube นะครับ ก็จะเป็นบริการนะครับ สำหรับดูภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับมาดูบริการที่3นะครับ บริการอีเมลนะครับ อีเมลก็คือนะครับบริการส่งจดหมายนะครับ เป็นบริการส่งจดหมายบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เพียงพิมพ์ข้อความนะครับ นักเรียนก็สามารถส่ง ได้ทันทีนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับ เครือข่ายสังคมออนไลน์นะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Social Network นะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ Skype Twitter นะครับ Instagram Line นะครับ อีเมล แล้วก็ YouTube นะครับ Facebook เป็นบริการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ โพสต์ภาพและสร้างกลุ่มเครือข่ายขึ้นมาเฉพาะได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้านักเรียนมี Facebook เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆมี Facebook เหมือนกันนะครับ นักเรียนก็สามารถนะครับสร้างกลุ่มนะครับ แล้วก็ ดึงเพื่อนเข้ามาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับนักเรียนได้นะครับ แล้วก็สามารถ สร้างนะครับห้องนะครับในการสนทนานะครับ กับเพื่อนร่วมห้องด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ในสมัยโบราณการติดต่อสื่อสารของมนุษย์ จะใช้เครื่องมือนะครับที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับ หรือสิ่งที่หาได้ง่าย ๆนะครับ เช่น การส่งสัญญาณระยะใกล้นะครับ จะใช้การเคาะ การตีให้เกิดเสียงนะครับ ส่วน การส่งสัญญาณระยะไกลนะครับ ก็จะใช้การส่งสัญญาณในรูปแบบของควันไฟนั่นเองนะครับ ก็คือในรูปแบบควันนะครับ ถ้านักเรียนเคยดูหนังนะครับ ดูหนังจีนนะครับ หรือว่าดูหนังสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ จะ มีการจุดนะครับสัญญาณเตือนนะครับ ด้วยควันไฟนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นนะครับการสื่อสารได้มีการพัฒนาตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และ เทคโนโลยีนะครับทำให้มีอุปกรณ์ต่างๆสำหรับใช้งานมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การกดออดนะครับ เพื่อส่งสัญญาณเสียงนะครับ ในนี้ก็ นักเรียนก็เคยเห็นใช่ไหมครับ ที่มีการส่งสัญญาณนะครับ หมดเวลานะครับ ในคาบเรียนต่างๆ ที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการสื่อสารในสมัยโบราณนะครับ ก็คือนำเกราะไม้นะครับ มาตีนะครับ เพื่อส่งสัญญาณเสียงนั่นเองนะครับ การติดต่อสื่อสารนะครับนักเรียนมาดูว่าการติดต่อสื่อสารในอดีตนะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือการส่งสัญญาณควันไฟนั่นเองนะครับ 2. ใช้นกพิราบในการสื่อสาร 3. นะครับการเขียนจดหมายนะครับ มาดูการติดต่อสื่อสารในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์นะครับในการติดต่อสื่อสารนะครับ ต่อไปนะครับใช้โทรศัพท์มือถือในการพูดคุยนะครับติดต่อสื่อสารนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการใช้ แอปพลิเคชันนะครับ Line Facebook นะครับในการวิดีโอคอลนะครับไปหาเพื่อนๆนะครับ มาดูนะครับเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลในยุคแรกๆนั้นนะครับ คอมพิวเตอร์จะเป็นเครื่องนะครับที่ใช้งานแยกส่วนจากอุปกรณ์อื่นๆนะครับหากนักเรียนนะครับต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับจะนำอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งานมาต่อกันนะครับเช่น ต่อกับเครื่องพิมพ์นะครับต่อกับอุปกรณ์เก็บข้อมูลนะครับ ต่อกับเครื่องพิมพ์นะครับ และหากต้องการคัดลอกไฟล์นะครับจากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งนะครับ จะต้องใช้วิธีการนำข้อมูลนะครับมาเก็บในหน่วยความจำสำรองนะครับเช่น แผ่นดิสก์นะครับ แล้วนำหน่วยความจำสำรองนั้นไปใช้กับ เครื่องที่ต้องการนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือนะครับเป็นการนำคอมพิวเตอร์นะครับมาเชื่อมต่อกับเครื่องพิมพ์นะครับ ในรูปภาพที่2นะครับก็คือเป็นการคัดลอกนะครับข้อมูลนะครับก็คือคัดลอกไฟล์นะครับระหว่าง คอมพิวเตอร์นะครับ2เครื่องนะครับ ในภาพที่นักเรียนเห็นนะครับภาพนี้ก็คือแผ่นดิสก์นะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่มีผลิตแล้วนะครับ แผ่นดิสก์ก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับในสมัยแต่ก่อนนะครับจนพัฒนามาเป็น แฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ external นะครับที่ใช้ในการเก็บข้อมูลจำนวนมากๆนั่นเองนะครับต่อมานะครับมีการนำคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องนะครับ พอเอาคอมพิวเตอร์หลายๆเครื่องนะครับและอุปกรณ์เทคโนโลยีนะครับที่จำเป็นต่อการใช้งานนะครับมาเชื่อมโยงกันมากกว่า1เครื่องนะครับเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ทำให้ย้ายข้อมูลสำรองข้อมูลนะครับใช้ข้อมูลหรืออุปกรณ์ต่างๆร่วมกันได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ และเมื่อเครือข่ายมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับนักเรียน จึงใช้ระบบสายโทรศัพท์นะครับมาเป็นสื่อในการเชื่อมต่อนะครับจนปัจจุบันนะครับคอมพิวเตอร์สามารถเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ได้ทั่วโลกนะครับเรียกว่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ มาดูนะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตชนิดใช้สายสัญญาณนะครับ ก็ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ที่โรงเรียนของเรานะครับ นั่นจะเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ชนิดใช้สายสัญญาณนะครับ แล้วก็ มาดูรูปแบบหนึ่งนะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ชนิดไม่ใช้สายสัญญาณนะครับ ในที่นี้ก็จะอยู่ในรูปแบบของสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่สามารถเชื่อมต่อนะครับ ก็จะมีโน้ตบุ๊กนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตนั่นเองนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับ สัญญาณ Wi-Fi ได้นะครับ นักเรียนมาดูนะครับคำว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ อินเทอร์เน็ตหมายถึงอะไรนะครับ อินเทอร์เน็ตนะครับ มาจาก2คำว่า inter นะครับ และคำว่า net นะครับ คำว่า inter หมายถึงอะไรนะครับ inter หมายถึงระหว่างนะครับ หมายถึงระหว่าง และ net นะครับ มาจากคำว่า network นะครับ หรือเครือข่าย ดังนั้นนะครับ อินเทอร์เน็ตจึงหมายถึง การเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อกันระหว่างเครือข่ายโดยเชื่อมโยงภายใต้มาตรฐานเดียวกันเพื่อให้สื่อสารกันได้นั่นเองนะครับ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ใช้อุปกรณ์ได้หลายอย่างเลยนะครับ ที่มาสเตอร์ได้ยกตัวอย่างไปนะครับ มี คอมพิวเตอร์นะครับ มีโน้ตบุ๊กนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ แท็บเล็ตนะครับ ที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งนะครับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะมีทั้งชนิดที่ใช้สายสัญญาณนะครับ และไม่ใช้สายสัญญาณนะครับ ไม่ต้องใช้สายสัญญาณมาดูนะครับว่าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้สายสัญญาณนะครับ ก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยใช้สายแลนนั่นเองนะครับ ใช้สายแลนในการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไม่ใช้สายนะครับ ก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูกิจกรรมที่ 2.1 นะครับ อยากเป็นมนุษย์ยุคไหนนะครับ หนังสือเรียนหน้าที่ 32 นะครับ หน้าที่ 32 นะครับ วิธีปฏิบัตินะครับ นักเรียนเปรียบเทียบการสื่อสารของมนุษย์สมัยโบราณนะครับ กับ การสื่อสารของมนุษย์นะครับ ในปัจจุบันนะครับ มีความแตกต่างและเหมือนกันอย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับก็ให้เรียนเปรียบเทียบนะครับ แล้วเขียนนะครับคำตอบลงไปนะครับ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 32 ได้เลยนะครับ หน้าที่ 32 ได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับให้เวลานักเรียนทำ 5 นาทีนะครับ กด stop วิดีโอของมาสเตอร์อนุพงศ์ไว้ก่อนนะครับ มาดูนะครับการสื่อสารของมนุษย์ในปัจจุบันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับเช่นโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับเพื่อช่วยในการสื่อสาร ได้สะดวกรวดเร็วนั่นเองนะครับต่อไปมาดูนะครับการสื่อสารของมนุษย์สมัยโบราณนะครับ การสื่อสารของมนุษย์สมัยโบราณก็จะใช้เครื่องมือตามธรรมชาตินะครับเช่นการตีให้เกิดเสียงนะครับเพื่อช่วยในการสื่อสารส่วน การสื่อสารในระยะไกลนะครับก็จะใช้ควันไฟหรือนกพิราบสื่อสารนั่นเองนะครับแต่ความเหมือนล่ะนะครับความเหมือน การสื่อสารของมนุษย์ ในปัจจุบันนะครับและการสื่อสารของมนุษย์ในสมัยโบราณมีความเหมือนกันอย่างไรนะครับก็คือ สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเองนะครับ ให้นักเรียนร่วมกันตอบคำถามนะครับว่าความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับทำให้มนุษย์ในอดีตกับปัจจุบันนะครับแตกต่างกันในเรื่องใดอีกบ้างนะครับ คำตอบก็คือนะครับ แตกต่างกันในเรื่องการคมนาคมนะครับซึ่งในสมัยแต่ก่อนนะครับในสมัย อดีตนะครับการจราจรนะครับเส้นทางนะครับบางเส้นทางยังเป็น ถนนลูกรังอยู่นะครับ ซึ่งในทุกวันนี้นะครับก็จะแตกต่างนะครับ ถนนลูกรังก็กลายเป็นถนนลาดยางหรือว่าถนนคอนกรีตหมดแล้วนะครับรวมไปถึงการแต่งกายนะครับการแต่งกายของคนในสมัยโบราณนะครับก็จะนุ่ง เป็นผ้าถุงนะครับหรือว่าโจงกระเบนนะครับหรือว่าแล้วก็รวมไปถึงนะครับ การเกษตรนะครับก็คือเกษตรกรรมนะครับซึ่งในสมัยแต่ก่อนนะครับก็จะใช้ สัตว์นะครับหรือว่าใช้แรงงานของมนุษย์นะครับในการทำการเกษตรนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับก็มีความเจริญก้าวหน้านะครับทางเทคโนโลยีนะครับก็คือเปลี่ยนจากใช้สัตว์นะครับ มาเป็นเครื่องจักรต่างๆนะครับในการทำการเกษตรนะครับ อย่างนี้ ทีนี้นะครับนักเรียนรู้จักอุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดใดบ้างนะครับที่ใช้เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อติดต่อสื่อสารนะครับมาสเตอร์ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารมีอะไรบ้างนะครับมี โทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับแท็บเล็ตนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับโน้ตบุ๊กนะครับแล้วก็ทีวีนะครับที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารกันได้นั่นเองนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่2นะครับเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ นักเรียนมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนอธิบายการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ข้อที่2นักเรียนแสดงวิธีการใช้บริการบนอินเทอร์เน็ต ข้อที่3นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้โดยใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับนี่คือเป้าหมายที่ มาสเตอร์อนุพงศ์ตั้งไว้นะครับในจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับเรื่อง การใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับบริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับก็คือการเข้าสู่เว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีองค์ประกอบนะครับและสิ่งที่นักเรียนควรรู้จักนะครับสิ่งที่นักเรียนควรรู้นะครับดังนี้นะครับ1ก็คือนะครับเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์คืออะไรนะครับก็คือเป็นแหล่งนะครับเป็นแหล่งเก็บข้อมูลต่างๆนะครับที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับเขาเรียกว่าเว็บไซต์นะครับ ต่อไปนะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับเว็บเบราว์เซอร์คืออะไรนะครับเว็บเบราว์เซอร์เป็นโปรแกรมนะครับในเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับแสดงข้อมูลต่างๆนะครับ ทั้งข้อความภาพเสียงนะครับในการใช้อินเทอร์เน็ตจะต้องใช้โปรแกรมเพื่อเปิดเว็บไซต์นะครับตัวอย่างของโปรแกรมนี้นะครับเช่นนะครับ โปรแกรม Microsoft Edge นะครับแล้วก็โปรแกรม Google Chrome นะครับซึ่ง2โปรแกรมนี้นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ใช้ในการ เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือใช้ในการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับแต่โปรแกรมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเลยนะครับก็คือ Google Chrome นะครับ Google Chrome ในการเข้าสู่เว็บไซต์นะครับนักเรียนจะต้องพิมพ์นะครับชื่อของเว็บไซต์นั้นนะครับในช่องที่ ใช้กำหนดที่อยู่ของเว็บเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับ มาดูนะครับหมายเลข3นะครับเนี่ยนะครับหมายเลข3คืออะไรนะครับ หมายเลข3นะครับเขาเรียกว่าช่อง URL นะครับช่องนี้นะเขาเรียกว่าช่อง URL นะครับนักเรียน เป็นตำแหน่งชื่อเรียกเว็บไซต์นะครับซึ่งต้องระบุทุกครั้งนะครับที่ต้องการเปิดเว็บไซต์นะครับ เหมือนนักเรียนจะเข้า YouTube นะครับนักเรียนก็จะต้องพิมพ์ www.youtube.com นะครับหรือนักเรียนจะเข้า Google นะครับนักเรียนก็จะต้องพิมพ์ www.google.com นะครับหรือ จะเข้า เว็บไซต์ในการฝึกเขียนโปรแกรมนะครับก็ www.code.org นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับช่องนี้เขาเรียกว่าช่อง URL นะครับด้านบนนะครับเป็นตำแหน่งชื่อเรียก เว็บไซต์นะครับซึ่งต้องระบุทุกครั้งนะครับที่ต้องการเปิดเว็บไซต์นั้นนะครับต่อไปนะครับ หมายเลข 4 คืออะไรนะครับ หมายเลข 4 ก็คือนะครับ HTTP นะครับ แล้วก็มี HTTPS นะครับ เป็นส่วนที่ทำหน้าที่เชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ HTTP กับ HTTPS แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือนะครับเป็น เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์บนอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับ จะมี HTTP นะครับ แล้วก็ HTTPS นะครับ ซึ่ง HTTPS นะครับ จะสามารถป้องกันนะครับเนี่ย HTTPS นะครับ จะสามารถป้องกันการโจรกรรมของข้อมูลได้ดีกว่านะครับ HTTP นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลองสังเกตดูนะครับ ว่าเวลานักเรียนเข้าเว็บไซต์นะครับ มันก็จะมีทั้ง HTTP นะครับ แล้วก็มีทั้ง HTTPS นั่นเองนะครับ www. นะครับ ย่อมาจากอะไรนะครับ www. ย่อมาจาก www นะครับ นี่นะ 5 นะครับ ย่อมาจาก www นะครับ www เป็นบริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับ บริการนี้ก็คือนะครับ การเปิดเว็บไซต์ต่างๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ การเข้าสู่เว็บไซต์นะครับนักเรียนนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มาดูนะครับเว็บเพจนะครับ เว็บเพจคืออะไรนะครับ เว็บเพจเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์นะครับ เป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ โดยทั่วไปนะครับ เว็บไซต์จะประกอบด้วยเพจหลายๆเพจนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็เปรียบเสมือนหนังสือ 1 เล่มนะครับ เปรียบเสมือนหนังสือนะครับ เว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เปรียบเสมือนหนังสือนะครับ 1 เล่มนะครับ ส่วนเว็บเพจนะครับก็เปรียบเสมือน หน้ากระดาษแต่ละแผ่นนะครับ หน้ากระดาษแต่ละแผ่นนะครับ แต่ละหน้านะครับในหนังสือเรียนนะครับ อันนี้นะครับก็เรียกว่าเว็บเพจนะครับ ซึ่งนะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ เว็บไซต์สทศนะครับ สถาบันทดสอบการศึกษาแห่งชาตินะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเพจหลายๆเพจนะครับมีเพจอะไรบ้างครับมีความเป็นมานะครับ ถ้าเรียนเอาเมาส์ไปคลิกที่ความเป็นมานะครับ ก็จะปรากฏนะครับว่าความเป็นมาของสทศเกิดจากอะไรนะครับ มาดูนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเรียนเอาเมาส์มาคลิกนะครับ กฎหมายระเบียบข้อบังคับนะครับ ก็จะปรากฏไปอีกเพจหนึ่งนะครับ ปรากฏไปอีกหน้าหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่เขาเรียกว่าเว็บเพจนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูนะครับโฮมเพจนะครับโฮมเพจคืออะไรนะครับโฮมเพจนะครับเป็นหน้าแรกนะครับของเว็บไซต์นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดเว็บไซต์ต่างๆขึ้นมานะครับ หน้าแรกที่ปรากฏให้เห็นนะครับเขาเรียกว่า โฮมเพจนั่นเองนะครับ เหมือนนักเรียนเข้าเว็บไซต์ www.youtube.com นะครับปรากฏเป็นหน้าแรกเลยนะครับหน้าแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Home Page นะครับ Home Page นะครับหรือนักเรียนเข้าเว็บไซต์นะครับ www.code.org นะครับก็คือเว็บไซต์ในการฝึกเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับหน้าแรกนะครับของเว็บไซต์โค้ดนะครับเขาเรียกว่า Home Page นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับลิงก์คืออะไรนะครับลิงก์ก็คือนะครับ เว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับสามารถเชื่อมโยงนะครับไปยังส่วนต่างๆนะครับหรือเว็บไซต์อื่นๆนะครับ โดยตำแหน่งที่เชื่อมโยงไปนั้นนะครับเขาเรียกว่าลิงก์ ตำแหน่งที่เชื่อมโยงไปนะครับเขาเรียกว่าลิงก์ ซึ่งมีหลายรูปแบบนะครับ ทั้ง เป็นทั้งข้อความนะครับภาพนะครับ และภาพเคลื่อนไหวนะครับซึ่งท่านนักเรียนเคยเข้าเว็บไซต์นะครับเคยเข้าเว็บไซต์ไปสืบค้นข้อมูลนะครับก็จะมีนะครับมีลิงก์นะครับเป็นภาพนะครับเป็นแบนเนอร์ที่เขาแปะอยู่ด้านข้างนะครับเหมือนโฆษณานะครับเวลานักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกนะครับมันก็จะลิงก์ไปยังเว็บไซต์นั้นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเนี่ยนะครับในข้อ8นะครับ ในนี้เขาก็ จะแปะลิงก์ในรูปแบบนะครับของรูปภาพนะครับในรูปภาพนั่นเองนะครับเวลานักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกนะครับมันก็จะลิงก์ไปหน้าเว็บไซต์อีกเว็บไซต์หนึ่งนั่นเองนะครับ หรือนะครับจะอยู่ในรูปแบบข้อความนะครับระบบบริหารการจัดสอบนะครับพอนักเรียนเอาเมาส์ไปคลิกนะครับมันก็จะลิงก์ไป หน้านะครับ เว็บไซต์ระบบบริหารการจัดสอบนั่นเองนะครับ นักเรียนมาดูนะครับการเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตครั้งแรกนะครับถ้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ของนักเรียนนะครับเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับจะต้องใช้โปรแกรมสำหรับเปิดเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับโปรแกรมนี้เขาเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายโปรแกรมนะครับมีหลายโปรแกรมเลยนะครับเช่น Internet Explorer นะครับ หรือ Google Chrome นะครับหรือ Firefox นะครับ Safari นะครับที่อยู่ใน MacBook นะครับ Opera นะครับที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลนะครับ นักเรียนสามารถเข้าได้2วิธีนะครับเข้าได้2วิธีดังนี้นะครับวิธีที่1นะครับ วิธีที่1นะครับ สามารถคลิกเมาส์นะครับที่ไอคอนนะครับของโปรแกรมนะครับเว็บเบราว์เซอร์ ได้โดยตรงเลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการเข้านะครับวิธีการที่1นะครับ ถ้านักเรียนเห็นนะครับไอคอนนะครับที่อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของนักเรียนนะครับนักเรียนก็สามารถคลิกนะครับ เข้าไปได้เลยนะต่อไปนะครับมาดูวิธีการที่2นะครับวิธีการที่2นะครับเริ่มต้นการเข้าโปรแกรมนะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับโดยเริ่มต้นคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Start นะครับ นี่คือวิธีการที่2นะครับนักเรียนเอาเมาส์มาคลิกที่ปุ่ม Start นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคลิกที่ปุ่ม Start นะครับจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่ 2 คลิกเลือกไอคอนนะครับ โปรแกรม Microsoft Edge นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็จะปรากฏนะครับ ไปหน้านี้นะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ให้นักเรียนทดลองพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ เช่น www.google.co.th นะครับ แล้วกด enter 1 ครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่างนะครับ ดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับเข้า เว็บ ของ Google นั่นเองนะครับ เข้าเว็บไซต์ของ Google นะครับ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีแถบที่อยู่นะครับที่ปรากฏขึ้นมานะครับในช่อง URL นะครับที่ ครูได้อธิบายไปนะครับ www.google.co.th นะครับ แล้วก็จะมีชื่อเว็บไซต์นะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็พื้นที่แสดงหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับ มาดูนะครับเริ่มต้นการเข้าโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ด้วย Google Chrome นะครับ หากนักเรียนเลือกใช้โปรแกรม Google Chrome นะครับ ก็ให้คลิกเมาส์เลือกที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วกด Google Chrome นะครับ มาดูวิธีการปฏิบัตินะครับ วิธีที่1นะครับ คลิกที่ปุ่ม Start เหมือนกัน นะครับ คลิกที่ปุ่ม Start เหมือนกัน1นะครับ2นะครับ เลือกนะครับเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ ก็เอาเมาส์ไปคลิกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนทดลองพิมพ์นะครับ พิมพ์ชื่อเว็บไซต์นะครับ ลงไปในช่อง URL นะครับ นี่นะครับ พิมพ์คำว่า www.google.co.th นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ โปรแกรมก็จะแสดงหน้าต่างนะครับ โปรแกรม ดังนี้นะครับ ดังภาพที่ปรากฏขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ หน้าต่างนี้นะครับ ก็จะมีแถบที่อยู่นะครับ แถบที่อยู่ของเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้ช่อง URL นะครับ ถ้าเรียนเข้า YouTube นะครับ ก็จะปรากฏ www.youtube.com นะครับ ด้านบนนะครับ ก็คือชื่อเว็บไซต์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือปุ่มย้อนกลับนะครับ แล้วก็พื้นที่แสดงหน้าเว็บเพจนั่นเองนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับบทเรียนนะครับ การใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนทำจำนวน 5 ข้อนะครับ ให้นักเรียนสแกน QR code นะครับ เข้าไปทำแบบฝึกหัดนะครับ พอนักเรียนสแกน QR code ไปแล้วนะครับ ก็ให้กรอกชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอบคำถามนะครับจำนวน 5 ข้อนะครับ โดยการพิมพ์คำตอบลงไปนะครับ หรือนะครับนักเรียนสามารถเอาเมาส์นะครับ ไปคลิกที่ลิงก์นะครับ ที่มาสเตอร์ทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับ ใน YouTube นะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากนะครับ ที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ นักเรียนสวัสดีครับ